เอาละครับ มีใครที่อยากเล่น Minecraft และอยากมีแอนิเมชันแบบนี้บ้างไหมครับ ตอนลอยก็เท่ๆแบบนี้เลยครับ อย่างกับซูเปอร์แมนนะ แถมยังมีผ้าคลุมสุดเท่ด้วยครับ และตอนวิ่งพร้อมกับถือดาบก็ยังโคตรเท่เลยครับ ตอนที่ตกลงมาอย่างกับ superhero landing เลยฮะ อุปกรณ์ที่เราติดตั้งในช่องถืออาวุธก็จะมาติดที่ตัวเราด้วยครับ โคตรเท่เลย แล้วเวลาที่เราอยู่นิ่งๆ ตัวของเราก็จะมองไปรอบข้างเองครับ Ender Trident ที่เราปาไปที่ไหนเราก็จะวาร์ปไปตรงนั้นครับ แล้วก็มีธนูระเบิดด้วยครับ โคตรเท่เลย แล้วเราก็อยู่กันกับ Add-on ที่มีชื่อว่า Fiery Combat และ FAnimation นั่นเองครับ โอเคครับ มาดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่านะครับ ตัวของ Fiery Combat แล้วก็ FAnimation นะครับ เขาบอกว่าอัปเดตสำหรับ 1.21 นะฮะนะครับ แต่หลักๆนะครับ หลักๆนะผมจะใช้เป็น FAnimation นะครับ เพราะว่าตัวของ Fiery Weapon นะครับ บางทีเขาก็อาจจะยังบั๊กอยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวของ Add-on เหมือนจะไม่ได้อัปเดตมาหลายเดือนแล้วนะครับ นี่นะครับ บางชิ้นก็ยังใช้ได้นะฮะ บางชิ้นก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าให้เราเปิด experimental ทุกฟีเจอร์นะครับผมก็ไปลองดูแล้วนะฮะเหมือนจะไม่ได้นะสำหรับ Minecraft เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า support Minecraft 1.21 นะฮะ วิธีดาวน์โหลดนะครับ เราจะเข้าไปใน Discord ของเขาก็ได้นะครับ หรือว่ากดดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเข้ามาในหน้าเว็บของเขาแล้วนะครับ ซึ่งอันที่เราจะดาวน์โหลดก็มี 3 อันตรงนี้นะครับ ตรง Fiery Combat Resource Pack Fiery Combat Behavior แล้วก็ Fanimation Widget นะครับ อันนี้จำเป็นนะ ต้องใช้นะครับ โอเค เราก็กดไปเลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ลิงก์ 3 ตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนตัวของFanimation นะครับ เขาจะให้เรามาเว็บนี้นะฮะ แล้วก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้ต่อนะครับ Fiery Combat นะครับ มีทั้ง Resource Pack Behavior Pack นะครับ แล้วก็ Fanimation เป็น Resource Pack เฉยๆนะครับ ก็วิธีดาวน์โหลดนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ที่จริงเขาจะมีโฆษณาให้ขึ้นมาด้วยนะ1ชั่วโมง ถ้าใครที่ขึ้น 1 ชั่วโมงอย่างนี้นะครับ ก็ให้เปลี่ยนไปใช้ Discord นะครับ ตรงหน้าดาวน์โหลดตรงนี้นะ ให้เราเปลี่ยนไป Discord ตรงหน้าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอตัวของ Fiery Combat นี่นะครับ 2 อันนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น Fanimation นะฮะนี่นะ ก็สามารถดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้นะครับ ถ้าบางคนนะฮะ บางคนอาจจะกดแล้วได้ประมาณ 10 วินาทีนะครับ เหมือนผมเมื่อกี้นะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ เขาก็จะให้เราดูโฆษณานะครับ เราก็กดเข้าไปดูโฆษณาแบบประมาณ 15 วินะครับ แล้วก็กลับมาปลดล็อกอะไรประมาณนี้นะฮะ เขาก็จะให้เรามากดที่หน้านี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ พอมาในเกมนะฮะ เราก็เข้าตรง setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่า global resources นะครับ แล้วก็มา active 2 ตัวนี้นะ Fiery Combat แล้วก็ Animation นะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เราสร้างโลกนะครับ นี่นะ สร้างโลกนะครับ แล้วก็ไปที่ Behavior Pack อย่างแรกเลยนะครับ แล้วก็มา Active ตรงนี้นะครับ Fiery Combat ตรงนี้นะฮะ ให้อยู่หน้า Active ตรงนี้นะ แล้วก็มาเช็คอีกทีนะครับว่า Resource Pack ของเราติดไหมนะครับ ตรงนี้ก็เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 2 อันนี้ จากนั้นไปที่ Experiment Mode นะครับ เขาแนะนำว่าให้เปิดทุกอันนะครับ แต่ผมลองไม่เปิดดูแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ นี่นะครับ แล้วก็กดสร้างโลกได้เลยครับ นี่นะครับ ก็จะมีตัวแอนิเมชันของเรานะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็จะมีตัว cape นะครับ หรือว่าผ้าคลุมใช่ไหมฮะ นะครับ ตัวอาวุธก็มีเข้ามาเยอะแยะนะครับ แต่ว่าเขาไม่เหมือนจะไม่ support เวอร์ชันล่าสุดนะครับ นี่นะ ผมกดใส่ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าถืออะถือได้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่ใส่ไม่ได้นะฮะ โอเค แล้วก็อาวุธบางอย่างนะครับ ก็ใช้ได้จริงนะครับ ที่มีในหน้านี้มักจะใช้ได้นะครับ ก็มีEnder Trident แล้วก็ Fairy Bow นะครับ ที่ใช้ได้จริงๆนะ มีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เหมือนจะไม่ได้นะครับ นี่นะ กดคลิกขวาปาไปก็วาร์ปนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็น Fairy Bow นะครับ ก็จะเป็นธนูระเบิดนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ตัวของดาบก็แอนิเมชันของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นี่นะ ตอนวิ่งนะครับ นี่นะ วาร์ปได้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Add-on ที่มีชื่อว่า FAnimation แล้วก็ Furry Weapon นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบายครับ